สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ชอบในการเสี่ยงโชค หาเลขเด็ดยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lucky Number เลขนำโชคนะครับคำเตือนวิดีโอนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขทางคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม Excel ช่วยคิดวิเคราะห์แยกแยะคัดกรองจากหลายสูตรหาเลขนำโชคจากสูตรเดินดีเพื่อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไปดูวิธีวิเคราะห์เลขดับ หรือวิธีวิเคราะห์เลขเด่น และสถิติย้อนหลังสูตรเด่นบนหลักสิบและเลขงวดต่อไปกันครับ วิธีวิเคราะห์เลขเด่นมีขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง เข้าตาราง Excel สอง ไปที่แผนงาน ผลหวยรัฐบาล สาม ใส่ผลหวยงวดที่ผ่านมาสี่ ใส่เลขงวดในช่องวิเคราะห์เลขงวดที่ต้องการจะวิเคราะห์ ห้า ไปที่แผนงานวิเคราะห์เด่นต่างๆที่ต้องการจะดู หก เลื่อนลงมาดูข้อมูลวิเคราะห์เด่นที่บรรทัดที่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ดูช่องสีเขียวที่มีเลขน้อยที่สุดแล้วดูช่องบนในบรรทัดที่ เก้าสิบหก ว่าเป็นเลขอะไรเลขนั้นคือเลขเด่นในงวดนั้นๆเลขยิ่งน้อยยิ่งเด่นมากจากน้อยไปหามากสามตัวหรือห้าตัวหรือเจ็ดตัวเรียงตามลำดับ ทั้งนี้ต้องดูสถิติสูตรเด่นเดินดีแล้ว ค่อยนำไปใช้ปรับตามความเหมาะสมนะครับ สถิติสูตรเลขเด่นบนหลักสิบงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เด่น สี่ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก แปด เลขออก หก ศูนย์ สาม ผลลัพธ์เด่นผ่านครับงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เด่น หก ห้า สี่ สอง ศูนย์ แปด เก้า เลขออก หก สอง หก ผลลัพธ์เด่นผ่านครับงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสี่ เด่น แปด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก เก้า เลขออกสี่ แปด หนึ่งผลลัพธ์เด่นผ่านครับงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันยี่สิบสี่เด่นแปด หนึ่ง หก สอง สี่ ศูนย์ เก้าเลขออกห้า เก้า แปดผลลัพธ์เด่นผ่านครับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่เด่นศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เก้า เจ็ด แปดเลขออกหนึ่ง หนึ่ง หกผลลัพธ์เด่นผ่าน ห้างครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่เด่นสี่ เก้า สาม แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งเลขออกหก เก้า ศูนย์ผลลัพธ์เด่นผ่านครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันยี่สิบสี่เด่นเจ็ด แปด ห้า สาม สอง หก เก้าเลขออกห้า เก้า สามผลลัพธ์เด่นผ่านครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันยี่สิบสี่เด่นสอง หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า ศูนย์เลขออกห้า ศูนย์ สี่ผลลัพธ์เด่นผ่านครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันยี่สิบสี่เด่นสาม เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์เลขออกห้า ศูนย์ สามผลลัพธ์เด่นผ่านครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันยี่สิบสี่เด่นสอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ เก้าเลขออกสาม สาม หกผลลัพธ์เด่นผ่านครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันยี่สิบสี่เด่นหก ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม เก้า ห้าเลขออกศูนย์ สี่ หนึ่งผลลัพธ์เด่นผ่าน ครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันยี่สิบสี่เด่นสี่ สาม ศูนย์ หก เจ็ด แปด สองเลขออกแปด หก เจ็ดผลลัพธ์เด่นผ่านครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันยี่สิบสี่เด่นหนึ่ง เจ็ด สาม หก เก้า สี่ แปดเลขจะออกอะไรจะมาไหมรอดูผล ครับ มาถึงท้ายคลิปนี้แอดมินขออวยพรให้ท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสมปรารถนามั่งคั่งร่ำรวยร่ำรวยขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์และสนับสนุนโดยการดูโฆษณา Super Chat Super Stickers และ Super Thanks ขอให้ท่านนักเสี่ยงโชคโปรดใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้เพราะไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป